มาดูเซ็นทรัลนะฮะเซ็นทรัลครับอยู่ทางนี้ฮะ เซ็นทรัล แล้วก็ บิ๊กซีครับผม บ้านผมไปทางนู้นไง อยู่ข้างหลังบิ๊กซีอีกเล็กน้อยครับผม นี่แหละสภาพ บริเวณรอบเมืองของผมบ้านผมอยู่ใกล้บิ๊กซีและเซ็นทรัลมากมายเห็นไหมฮะ มีภูเขา ไปทางเชียงใหม่ครับ ทางนี้ไปทางเหนือฮะแม่สาย ทางนู้นไปเชียงใหม่กรุงเทพกันเลย เป็นไง อยู่บริเวณรอบเมือง อยู่ในตัวเมืองอยู่ที่ความเจริญ อยู่แนวชานเมือง สะดวกสบาย ปืดยินดีต้อนรับไปจัดไปหนึ่งคลิปเรามาหาตัวเลข377กันหน่อยนะฮะ
โอ้77ไม่เหลือแล้วจ้า
3 377 58 588
โอ้นี่มีอยู่ มันเป็นชุดใบเดียวไม่มี
377 เป็นเอาหนึ่งใบ
ห้าอะไรนะอันนี้2 ใบอ่ะ
กับ588อ๋อเป็นชุดอีกเหรอ ซื้อใบเดียวก็ไม่ได้เหรอ
588มันแยกไม่ได้มัน220
เอาเหรอ
88
ซะอย่างนั้น
นี่ไง588
<laughs> 588เอาใบหนึ่งก็ได้ใบเดียวก็ได้อะ ได้แบบใบเดียว
แต่มันก็สวยนะเลขอ่ะเดี๋ยวกันนะ
โอเคฮะ
377 173 377
ใบเดียว100ครับท่าน
จ้า
นะฮะทอน 90เอาล้อไม่ได้ล็อกด้วยเลื่อนนิดนึง
100
มีเลขไหนสวยอีกเนี่ย7ใบ
100แรก เลข6 ล้าน
7 ใบเฮ้ย5ใบ700 7ใบ อ๋อมันเป็นชุดเนาะอันนี้แบบขายแบบทีละ5นี่ทีละ10โอเคโอเคโอเคครับ
อันนี้เป็นชุด
เป็นหน้าบิ๊กซี อ๋อลืมถามว่าเสียค่าเช่าไหมใช่ใช่ แล้ว ขายหน้าตรงนี้นี่เขาเสียค่าเช่าด้วยก็ น้อย
14,000เจ้า
โอ้14,000ต่อเดือนเลยเนาะโอ้โหแปลงอะไร14,000 14,000นี่ฮะค่าเช่าเป็นหมื่นครับ นี่เลยพื้นที่สำหรับส่งเสริมอาชีพคนพิการ เซ็นทรัลเป็นใจดีเนาะ นี่ตอนนี้อยู่เซ็นทรัลอยู่สะพานลอยอยู่บิ๊กซีและนั่นคือโรงแรมแกรนด์วิสต้า นิดนึงนิดนึงนิดนึง ขยายให้ดูแล้วนะ ใครคงจะมากันถูกบ้างล่ะ โอเคถนนคนเยอะเลย รถเยอะสภาพเศรษฐกิจตอนนี้กำลังเริ่มเฟื่องฟูครับ กาดหลวงเซ็นทรัลไปเลย มีอยู่มุมหนึ่งละเราต้องการเบอร์377ไป อะไรนะ ใบเท่าไหร่เอ่ยขายเป็นชุดด้วยใช่ไหมเนี่ยตามหา377สักหน่อยครับ
377
แต่ถ้าเป็นแบบ5ใบเป็นชุดนี่มันถึงขาย5ใบล่ะแยกไปได้ล่ะ
จะห้าใบมันแยกได้ถ้าหนึ่งใบเนี่ยมันแยกได้
อ๋อ อ๋อนี่แยกได้แบบ2ใบแยกได้เนาะถ้าเป็นชุด
แยก
เป็นชุด5ใบ10ใบแบบให้แยกเนาะ
จ้า
แล้วก็ตกใบจะได้ร้อย
แล้วก็ร้อย
ใบละ100เนาะแต่ถ้าเป็นแบบ5ชุดพวกนี้700ก็
650
อ๋อ650กะ ถูกกับบิ๊กซีน้อยแต่มันมีใบ377เอามา1ใบครับ
ถ้าหนึ่งใบถ้าตรงนี้แยกแล้ว
อ๋อตรงนี้กี่ใบอันนี้กี่
ถ้าสองใบจ้ะ
อันนี้2ใบบ่อันนี้แยกแล้วแหละเอาแบบแยกแล้วดีกว่าเนาะ
แรงงาน
อ๋อโอเคฮะ
สวัสดีค่ะ
เสียงกระเจ้าเดือนแต่ไหนนี่
อันนี้มาตรา35ส่งเสริมอาชีพคนพิการค่ะ
อ๋อก็เลย เปิ้นเลยอนุเคราะห์เนาะของทางเซ็นทรัลอนุเคราะห์เนาะ ขอบคุณฮะ
JAMESCOM Channel